จังหวัดศรีสะเกษตั้งอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีพื้นที่ 8,840 ตารางกิโลเมตร หรือ 5.5 ล้านไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง สลับทุ่งนา มีภูเขาและป่าไม้ อยู่ทางตอนใต้ มีแนวชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา มีเทือกเขาพนมดงรัก เป็นแนวกั้นเขตแดน ประชากร 1,472,859 คน ประกอบด้วย 4 กลุ่มชาติพันธุ์ ได้แก่ส่วยหรือกูย เขมร ลาว และเยอ ศรีสะเกษได้ชื่อว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์ของอีสานตอนล่าง มีความอุดมสมบูรณ์ทางพืชผลทางการเกษตร มีอัตลักษณ์เฉพาะถิ่น ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีหลากหลาย แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และประวัติศาสตร์ที่สวยงาม ตลอดจนเป็นประตูการค้า การท่องเที่ยวสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ด้านการเกษตร เป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ ทุเรียนภูเขาไฟ หอมแดง กระเทียม ที่มีคุณภาพ และอัตลักษณ์เฉพาะถิ่น เป็นที่ต้องการของตลาดจากศักยภาพความได้เปรียบและความท้าทายเชิงยุทธศาสตร์ จังหวัดจึงวางเป้าหมายการพัฒนาที่สำคัญ 3 ด้าน คือการเกษตร การท่องเที่ยว และการค้าชายแดน นำมาสู่การกำหนดวิสัยทัศน์ ดินแดนเกษตรปลอดภัย การค้าและการท่องเที่ยวครบวงจร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษให้อยู่ดีกินดี มีสุขอย่างยั่งยืนจังหวัดศรีสะเกษภายใต้การนำของนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้บริหารจัดการพื้นที่แบบประชารัฐที่ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสู่วิสัยทัศน์ที่กำหนด โดยใช้หลักการบริหารแบบเปิดกว้าง และเชื่อมโยงกันทุกภาคส่วน มุ่งสร้างนวัตกรรมการบริการที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีการทำงานเป็นทีมอย่างมีเอกภาพ ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และตรวจสอบการทำงานได้ มีการสื่อสารแบบสองทาง สู่การแก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการของประชาชน อย่างรวดเร็วและทั่วถึง โดยใช้ข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศ มากำหนดแผนงานโครงการ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดไปสู่เป้าหมาย ผ่าน 1+10 วาระการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษบนเส้นทางการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยกำหนดนโยบายให้เป็นองค์การด้านความโปร่งใสในการปฏิบัติราชการ มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ภายใต้การบริหารจัดการที่ยึดหลักธรรมาภิบาล โดยการประกาศเจตจำนงสุจริตในการบริหารงาน และต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ เพื่อให้ข้าราชการและบุคลากรในสังกัด ประพฤติปฏิบัติตน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้โดยในปี 2563 มีผลการประเมิน ITA ดีเด่นระดับ A ตลอดจนมุ่งเน้นการสร้างสภาพแวดล้อมสู่ความสำเร็จเชิงบวกให้เป็นวัฒนธรรมร่วมของทุกหน่วยงานเกิดการปฏิบัติอย่างจริงจังและสอดคล้องตามบริบทเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดตามคำที่ว่าอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ จังหวัดได้กำหนดกลุ่มผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตามพันธกิจและประเด็นยุทธศาสตร์ออกเป็น 6 กลุ่ม โดยให้ความสำคัญกับการรับฟังความต้องการ ความคาดหวังของผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งปัจจุบันและอนาคต เพื่อนำมาจัดบริการสนองตอบต่อความต้องการ และแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว อาทิ การจัดรายการวิทยุ ผู้ว่ามาแล้ว สายด่วนผู้ว่า ศูนย์ดำรงธรรม จังหวัดเคลื่อนที่ รวมทั้งมีการสำรวจความพึงพอใจ โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการค้นหา รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์และตอบสนองความต้องการ และความคาดหวังในแต่ละกลุ่ม จนถึงระดับบุคคล รวมทั้งเน้นย้ำให้ทุกส่วนราชการ สร้างนวัตกรรม เน้นให้ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้รับความพึงพอใจ จากการบริการภาครัฐ ที่มีความสะดวกรวดเร็ว ลดขั้นตอน ลดค่าใช้จ่าย ลดเวลาให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด จังหวัดศรีสะเกษได้ส่งเสริมให้ส่วนราชการจัดการความรู้ เพื่อมุ่งสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ จนเกิดผลงานที่เป็นเลิศ เช่น การจัดการองค์ความรู้ การผลิตทุเรียนคุณภาพ 4 ไร่ต่อล้าน ศูนย์รวมความรู้สู้โรคโควิด-19 รวมทั้งมีการจัดศูนย์สาธิตความรู้ในพื้นที่ เช่น ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรกันทรารม ศูนย์เรียนรู้และสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ภูสิงห์ อันเนื่องมาจากพระราชดำริตลอดจนกำหนดตัวชี้วัดตามประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนา เพื่อรายงานผลการดำเนินการอย่างสม่ำเสมอ และรายงานให้ผู้บริหารจังหวัดทราบ มีการทบทวนแผนงาน ปฏิบัติราชการทุกปี โดยพิจารณาให้มีความสอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ และสภาวะการที่เปลี่ยนแปลง สามารถสะท้อนแผนปฏิบัติการได้อย่างถูกต้อง ทันต่อความต้องการ และทิศทางนโยบายรัฐบาลทุกระดับวิเคราะห์ข้อมูลและตัวชี้วัดจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ หรือ Big Data ด้านต่างๆ คือด้านเศรษฐกิจ สังคม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาแผนงาน และระบบงานของจังหวัดให้เกิดประสิทธิภาพ จังหวัดศรีสะเกษมุ่งมั่นพัฒนาบุคลากรให้เป็นกำลังหลักสำคัญเพื่อร่วมขับเคลื่อนตามประเด็นการพัฒนาจังหวัดที่มีขีดสมรรถนะสูง ดังค่านิยมที่เป็นพันธสัญญาร่วมกัน มองการไกลใส่ใจบริการ ทำงานมุ่งผลสัมฤทธิ์ จิตมีคุณธรรม น้อมนำความพอเพียง โดยจังหวัดมีการจัดทำแผนพัฒนาสมรรถนะบุคลากรตามกรอบ SR Scorecard 5 ด้าน ให้สอดคล้องสมดุลทุกด้าน นอกจากนี้ยังมีการรวบรวมและวิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลต่อความผูกพันของบุคลากร ด้วยวิธีการหลากหลาย มีส่วนร่วมนำไปสู่การพัฒนาเพื่อให้เกิดความผาสุกทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการอย่างยั่งยืน จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดและออกแบบกระบวนการทำงาน ทั้งกระบวนการสร้างคุณค่า และกระบวนการสนับสนุนจัดกระบวนการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดการสร้างผลผลิต สร้างนวัตกรรมในการปฏิบัติงาน เพื่อนำไปสู่การบรรลุผลลัพธ์ที่เป็นเลิศ และบรรลุตามวิสัยทัศน์ที่กำหนด โดยได้กำหนดตัวชี้วัดความก้าวหน้า ตัวชี้วัดผลลัพธ์การดำเนินงาน และการถ่ายทอดสู่การปฏิบัติอย่างครอบคลุม ทั่วถึงในทุกระดับนอกจากนี้ยังได้วางระบบบริหารความเสี่ยง การควบคุมภายใน และตรวจสอบภายในทั่วทั้งองค์กร เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการปฏิบัติราชการ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนานวัตกรรม พัฒนาระบบงานของจังหวัด และสนับสนุนให้บุคลากรของหน่วยงาน คิดและสร้างนวัตกรรมมาปรับปรุง คุณภาพการให้บริการ สนับสนุนการจัดเวที นำเสนอผลงานเด่น งานวิชาการ งานวิจัย หรือการพัฒนางานวิจัยจากงานประจำของส่วนราชการและหน่วยงานทุกปี เพื่อเปิดโอกาสให้บุคลากร ผู้ปฏิบัติงานได้นำเสนอผลงานเด่น นวัตกรรมการปฏิบัติงาน ส่งเสริมให้นำเสนอผลงานในระดับจังหวัด ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ จังหวัดศรีสะเกษมีการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด ทั้งแผนระยะสั้น ระยะยาว โดยมีคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ ประสานเชื่อมโยง การพัฒนาในทุกระดับ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยกระบวนการวางแผนยุทธศาสตร์และการสื่อสารสู่การปฏิบัติ มุ่งผลสำเร็จในการตอบสนองความต้องการของชุมชน สร้างการเรียนรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน นำศักยภาพและความโดดเด่นทางทรัพยากรธรรมชาติ พื้นที่ทำการเกษตร ด่านการค้าชายแดนที่มีศักยภาพ มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเมืองกีฬา ผ่านเวทีส่องซอดศรีสะเกษมองมิติการพัฒนาจังหวัดอย่างยั่งยืน จัดทำสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัย ครอบคลุมทุกมิติ นำมาวางแผนยุทธศาสตร์ และการสื่อสารที่เชื่อมโยง ในลักษณะ top down จากนโยบาย ยุทธศาสตร์ระดับชาติ และ bottom up จากแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาตำบล และแผนพัฒนาอำเภอ ในมิติของพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีแผนการพัฒนาบุคลากร และเครือข่ายให้เกิดความเชี่ยวชาญ ที่สอดคล้องตามประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนา เพื่อมั่นใจว่าจะบรรลุตามวิสัยทัศน์ของจังหวัด ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ประเทศไทย มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนโดยวิสัยทัศน์ดังกล่าวมุ่งเน้นเพื่อขับเคลื่อนจังหวัดศรีสะเกษเป็นดินแดนเกษตรปลอดภัย ขยายพื้นที่เกษตรอินทรีย์เพิ่มขึ้น ยกระดับมูลค่าสินค้าภาคการเกษตร ให้สามารถรองรับการพัฒนายุคใหม่ ควบคู่ไปกับการยกระดับมูลค่าทางการค้า และการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว และภาคการบริการ โดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน จังหวัดศรีสะเกษจึงได้กำหนดแนวทาง การขับเคลื่อนพัฒนาให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ 1+10 วาระการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษเป็นเส้นทางที่ยั่งยืน ในการนำยุทธศาสตร์สู่การปฏิบัติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมีกระบวนการถ่ายทอดนโยบาย วิสัยทัศน์ ค่านิยม พันธกิจและยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัดที่ชัดเจน ถ่ายทอดสู่ผู้ปฏิบัติงาน มีการกำกับติดตาม ผลการดำเนินงานผ่านระบบติดตามประเมินผล แผนงานโครงการ ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดการแต่งตั้งคณะทำงานติดตามการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดศรีสะเกษโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะทำงานร่วมกับทุกภาคีเป็นคณะทำงานเพื่อให้คำปรึกษาแนะนำในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานแก่หน่วยงานให้สามารถดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดผลงานที่โดดเด่นจากการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ 1. การผลิตทุเรียนคุณภาพศรีสะเกษได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตไม้ผลที่สำคัญ สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นจำนวนมาก ทุเรียนศรีสะเกษมีคุณลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากที่อื่นคือเนื้อแห้ง เนื้อเนียน กลิ่นหอมละมุน เส้นใหญ่น้อย รสชาติหวานมัน ซึ่งปลูกในพื้นที่ 3 อำเภอ พันธุ์ที่นิยมปลูกมากที่สุด คือพันธุ์หมอนทอง ที่ผ่านมาเกษตรกรประสบปัญหาทุเรียนเกิดโรค และแมลงระบาดหนักเกษตรกรที่ขาดความรู้และเทคโนโลยีการผลิตทุเรียนที่ถูกต้องและเหมาะสม การตลาดและการจัดจำหน่ายที่ไม่เหมาะสม สอดคล้องตามความต้องการของผู้บริโภค จังหวัดศรีสะเกษจึงมีการพัฒนาการผลิตทุเรียนคุณภาพ เชื่อมโยงจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภค ตั้งแต่ต้นน้ำมั่นคง กลางน้ำมั่งคั่ง จนถึงปลายน้ำยั่งยืน ด้านการผลิต บูรณาการของส่วนราชการและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ พัฒนาทุเรียนให้มีคุณภาพ แก้ไขปัญหาการผลิตได้ด้วยตัวเอง ด้านการตลาด โดยร่วมมือกับหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษและมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษสนับสนุนส่งเสริมองค์ความรู้ ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการสื่อสารและการตลาด ได้มาตรฐาน ภายใต้แบรนด์ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษที่ผ่านมารับรองเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2561 ส่งผลให้ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษกลายเป็นหัวจักรที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดทางภาคการบริการ การท่องเที่ยวเชิงเกษตรธุรกิจ ประกอบในพื้นที่ สามารถสร้างและกระจายรายได้แก่ประชาชนทุกกลุ่มได้อย่างแท้จริง เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ โดยศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษได้วิจัยและพัฒนาทุเรียนพันธุ์ใหม่ที่มีคุณภาพที่ดี มีรสชาติเฉพาะของตัวเอง โดยตั้งชื่อเป็นทุเรียนพันธุ์ศรีสะเกษ 238 เป็นอัตลักษณ์และสินทรัพย์ทางปัญญาที่ทรงคุณค่า และภาคภูมิใจร่วมกันของชาวจังหวัดศรีสะเกษส่งผลให้ได้รับรางวัลบริการภาครัฐจากสำนักงานกพร.
2. วาระผ้าทอมือศรีสะเกษเป็น1ใน10 วาระจังหวัดในปี 2563 จัดตั้งคอนเซปต์เพื่อง่ายต่อการสื่อสาร สร้างความเข้าใจ สร้างกระแสการรับรู้ศรีสะเกษธานีผ้าสีแสวภายใต้แบรนด์ผ้าทอเบญจสี ประกอบด้วย สีลาวา สีกุลา สีมะดัน สีลำดวน และสีมะเกลือ เพิ่มมูลค่าด้วยการแซวอันเป็นอัตลักษณ์ภูมิปัญญาเฉพาะถิ่น มีการบูรณาการทำงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ประชาชน การมีส่วนร่วมของภาคประชาชน สร้างรายได้ให้กับภูมิปัญญาด้านการทอผ้า การผลิตผ้าพื้นเมืองที่มาจากหมู่บ้านและชุมชน ลดความเหลื่อมทางสังคม ผู้ด้อยโอกาส เยาวชน สตรี ผู้สูงวัย และกลุ่มเปราะบาง ได้มีอาชีพจากการทอผ้า เกิดพลังเครือข่าย ผ้าทออัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษอันเป็นการสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม อันดีงามของจังหวัดศรีสะเกษ จากการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์โอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายพบว่าผลิตภัณฑ์จากผ้ายังมีจุดที่จะต้องการแก้ไขในประเด็นดังนี้ จากปัญหาดังกล่าวข้างต้น ปี 2563 จังหวัดจึงได้ดำเนินการพัฒนาเพื่อยกระดับสินค้าให้ได้มาตรฐานดังนี้ 1. กระบวนการผลิต ย้อม ทอ แซว 2. กระบวนการแปรรูป 3. กระบวนการด้านการตลาด ส่งผลให้เกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม เกิดผ้าอัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นผ้าเบญจสีจำนวน 1,458 กลุ่ม พัฒนาเทคนิคการย้อมผ้าที่มีมาตรฐาน ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI มีผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ GI 22 ราย แปรรูปสินค้าใหม่ตรงกับความต้องการของตลาด เกิดรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผ้าในปี 2563 จำนวน 978,342,747 บาท และวางเป้าหมายปี 2564 จำนวน 1,000 ล้านบาท จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่บูรณาการการทำงานร่วมกัน ขับเคลื่อนงานตามนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาล การพัฒนาจังหวัด ส่งผลให้ GDP ของจังหวัดมีอัตราการขยายตัวต่อเนื่องทุกปี เมื่อเปรียบเทียบในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ดังนี้ จังหวัดศรีสะเกษมุ่งมั่นที่นำพาพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทุกมิติมีรายได้เพิ่มขึ้นหลุดพ้นจากความยากจนได้อย่างยั่งยืนตลอดไปให้สามารถดำเนินชีวิตภายใต้สถานการณ์ที่ต้องปรับตัวตามวิถีใหม่ดังคำว่า อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษ
ร่วมสร้างจังหวัดศรีสะเกษให้เป็นเมืองแห่งคนดีเมืองแห่งคุณธรรม สมดังคำที่ว่าอะไรอะไรก็ดี ที่ศรีสะเกษ อะไรอะไรก็ดี ที่ศรีสะเกษ